สวนน้ำนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนตาบอดที่ต้องการความแอดเวนเจอร์ เพราะเราจะไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยครับสำหรับเพื่อนคนตาบอดนะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็ให้ผ่านดีกว่าครับ
ถ้าเขาจะยากนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วเข้าแล้ว
ข้างๆนะครับ เป็นอันที่บอกก็เป็นห่วงยางลอยน้ำมันจะวนๆวนๆจริงๆลงเล่นอันนี้ได้เลยนะครับ
ห่วงยางลอย โอ้โห
เดี๋ยวไปหาก่อนนะ มันเล่นมันเล่นได้เลยเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันมันเล่นยังไงได้มั่งครับ
เล่นเล่นได้เลยอะค่ะลูกค้า
ว่าหมายถึงก็เดินเข้าไปเล่นได้เลยอย่างเงี้ยแหละ
ได้เลย
ครับ
เราเตียง sunbed อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถนอนได้นะคะนอนเล่นได้เตียง
โอเค
sunbed ทั้งหลายอะค่ะ
เตียงซัน
ที่เป็นเตียงเป็นโต๊ะอะค่ะ
อ๋อ
ยกเว้นซุ้มอะค่ะซุ้มต้องนอน
ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามาเนี่ยเรามานอนเล่นตรงนี้ก่อน พี่เขาบอกมันไม่ไป มันไม่ไปสักที อ่ะ ยังไงดี
เดี๋ยวค่ะ ทำไมที่เขาบอก
อ่า แล้วพี่บอกก็คือแอร์ขึ้นไปก่อน อ่า เดี๋ยวพี่จับให้ อ่า
ไม่ไม่ก็ไม่ได้
ต้องบอกอย่างนี้ อ่ะ เอาหลักการเอาก้นลง อันเนี้ยพี่ว่าถูกแล้ว
พี่พี่ลุกขึ้นยืนก่อน แล้วพี่หันห่วง
เออ หันห่วงอ่ะ
อ่าเอาสีดำๆไว้ข้างๆซ้ายขวา
แอร์อย่าเพิ่งจับสิอ่า
อ่า
ปล่อยก่อน
โอเคพี่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เอาสีดำๆไว้ข้างหน้า
ข้างหน้า
อ่าข้างหน้าอีกอ่าโอเค
อ่า อ่า โอเค
อ่า แล้วพี่ก็นั่งลงอ่า
อ่ะพี่ก็นั่งลง
อ่านั่งเองหลัง
นั่งเองหลังไปเลย
หนูนอนรอแล้วนะไปแล้วนะ
อ่า อย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับพี่จับมันจะอยู่ในมือ
อ่า ไป
ไปเถอะหนูร้อนมากเลย พี่ปล่อยหนูไปเลย
เดี๋ยวให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนี้ จุดเริ่มต้น ไป มีพี่เขาถ่าย รูปให้
นอนรอเลยก่อนเฮ้ยหัว
โอ้ คุณพิธีการครับอะไรพวกเนี้ย คนนี้เขาลอยลอยทะเลนะครับ เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีพี่เขาถ่ายรูปไป
อยากปวดหลังตอดเลย เฮ้ย
พี่ดัน ตัวพี่
ลอยไปไล่ชนชาวบ้านเขา
ไป ไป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 
เอาพี่คว้างเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไปใช่
โอ้โห
พึ่ง
มันเป็นทางเราได้
มันจะชนขอบบึ้ง โดน ที่สตาฟเอาไป
นอนที่สต็อป
ระวังแอร์ข้างหน้ามันมีอาจจะไม่โดนหรอก มันจะอยู่ใต้สะพาน
มันคุมทิศทางยังไงอะคะ
คุมไม่ได้หรอกมันเหมือนเหมือนเหมือนก็มีน้ำ ดันเราไปเรื่อยๆ
มันมีของอีกแล้วจริงๆมันมีอันนี้
อันนี้คุณอยากคนอื่นดีดไปดีดไปต้นดีดไปต้ม
ยังไม่โลภ ยังไม่ยอมเลิก
ข้างหน้าจะมีหลายๆห่วง
อะไร
ยังไงมันก็จะพันขาแอร์อยู่งั้นนะเดี๋ยวรอรอรอไปก่อน ไป
อันนี้ตึงเปี้ย อยากความ
ความได้ เอาเอาห่วงลอย
อืม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่ะ ผมกลับมา
ออกกลับมา
อ่า
เราก็จะไม่มีทางได้ขึ้นอีกแล้ว เราก็ทานนี้
จริงๆได้เลยแอร์แอร์ลองอย่างเงี้ยแล้วเอาขาชี้มาข้างหน้า เออ มันจะได้อยู่นะ
มองด้วยท่าเนี้ย
เอาขาเหมือนลอยลอยน้ำ
มีอะไรก็ยุ่งกับตัวเองพอ เกี่ยวคนแค่คนเดียวไง
ยังช้ำ
เอาคนคน
ชน มันไกลแค่ไหนอะคะ
ไม่รู้มันไปเรื่อยๆเลย ข้างหน้าจะมีรังนก รังนกรังนกจำลอง อ่ะนำหน้านำหน้าไป
ทางยกจำลอง
ซึ่งไม่รู้ว่าที่เดิมมันอยู่ตรงไหน
ที่เราไปอยู่ไหนไม่รู้
เออ
มันไม่เปียกน้ำหรอก ถ้าไม่โดนตรงนี้
ก็อยู่ดีๆก็ไม่เปลี่ยน หลบได้มันหลบได้
บอกเขาว่าขึ้นตัว แค่นี้สิคะนอกจากนี้
ก็ไอ้สไลเดอร์ทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเราครบรอบ เดี๋ยวลอยไปลอยมาลืมว่า เรามาจากตรงไหน
ที่คนนั้นเขาเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ใช่พี่คนนั้นเขาอยู่ตรงจุดตรงนั้นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี คนเขาอยู่ตาม
ไหม คุณไม่บอกเลยว่ามันมีอะไร
<laughs> มันมีกิ่งไม้คุณต้องเข้าใจธรรมชาติ
กลับมาเล่นน้ำที่โรงแรมแทนและกันพอดีเขาไม่อนุญาตให้คนตาบอดเล่นสไลเดอร์
โอ้นี่คุณแอร์นะครับกำลัง ว่าย
น้ำอาจจะท่วมโลกได้
สุดขอบโลกนะครับนี่ อันนี้ ไปเกาะขอบเลยอีกนิดเดียวจะถึงขอบละ
หนูว่าหนูเห็นขอบมือ
อือหือขอบข้างหน้าแอร์เป็นทะเลนะครับ วิวนี่ อลังการล้านแปดมากนะครับ โอ้โห
โอ้ยแดด
ข้างหน้าเป็นทะเลนะครับ เราส่องจากมุมนี้
สะท้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้
เราจะแค่เห็น แอร์และข้างหน้าเป็นทะเลนะครับ เหมือนเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้
อ่ะคือเดียว่กันเออ
นี ผืนเดียวกันก็คือระดับ
ระดับ
สายตามันทะลุปุ๊บไปเห็นทะเลเลย นี่นะครับ นักว่ายน้ำ
ฟินมาก
ยิมนาสติกของเรา อันนี้คือบรรยากาศ โรงแรมนะครับ Holiday Inn
Holiday Inn Vana Nava Hua Hin นะ
ข้างบนนะครับ
แต่ตอนนี้ครับแดดร้อนมาก
แต่น้ำอุ่นดีนิดนึงครับผม น้ำโดนแดดมา <laughs> สุดขอบแล้วแอร์ต้องไปอีกทางหนึ่ง
เปล่าหนูแค่จะดูระยะ
โอเค แอร์สามารถตีกันเชียงไป มุมนู้นได้เลย
ฝั่งนู้นยังไกลอ่ะ
ได้ไกลอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้มันลึกกว่านี้หรือเปล่าหรือว่ามันแค่นี้
<laughs> เหนื่อยนะ อ่ะเดี๋ยวลองให้
เดี๋ยวค่อยๆไปก่อนมีคนเกาะขอบถ่ายรูป เซลฟี่กันอยู่
คันคันหันหน้าเข้าหาแดดชีวิตลำบากมาก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพอดีมีมาที่ที่ถนนแล้วนะครับ โอเคอ่ะอันนี้คือสุดขอบแล้ว อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของ ของโรงแรมอ่า ตอนนี้มุมจะเป็นเขาด้านหน้า เขาของหัวหิน
มีหน้าละดำได้ทีเดียวเชียว
อืม
กลับไปดำครึ่งตัว
มามาด้านซ้ายใหม่มีน้องเขาอยู่ข้างขวา มาตรงกลางแล้วนะเป็นอิสระไปเลยอ่ะ
ไปเคว้งคว้างหาที่ตั้งเขาไม่เจอ
เว้งคว้าง สู่ อลังการนะครับอันนี้คุณแอร์อยู่
เกาะแน่นๆนะน้องนะ
ขอบ ขอบสระน้ำนะครับ มุมข้างหน้าเป็น ทะเลอันเวิ้งว้าง เออ